เสิร์ตคอนเสิร์ต3ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะอุ๊ยสนุกสนานนะคะ <laughs> ออกมาน้อยไปหน่อยมาเป็น guest
เออแฟนๆเนอะอยากเห็นแบบมันมารวมตัวกันหายากมากพี่พิม
ใช่ไหม <chuckles> ใช่ใช่ค่ะแต่ก็ดีใจด้วยบัวก็ยอมออกมาออกจากการเลี้ยงลูกมาขึ้นคอนเสิร์ตก็
คุณมดอีก
ใช่น้องมดด้วยอย่างเงี้ยก็สนุกค่ะสนุกมากเลยแล้วก็ได้ขึ้นแจมกับพี่ๆเราได้เห็นแบบพลังเขาแบบ <tsk> สุดยอดเลยพี่เจพี่ตินาอะไรต่างๆ
ตื่นเต้นไหมครับได้หวนเวทีในรอบจับไมค์ในรอบเป็นหลายคนแล้วก็เป็นการรวมตัวกันที่หาดูยากเหมือนกัน
ตื่นเต้นมากแล้วก็เซอร์ไพรส์ที่เขาคิดถึงเราด้วยนะคะหมายถึงเซอร์ไพรส์ที่ทางคอนเสิร์ตทาง A-Time นึกถึง Pop Angels นะคะก็ ยังได้อีกนะคะถามคุณแม่แล้วคุณแม่
เออ พร้อมใช่ไหมครับ
ยอมแล้วค่ะ <chuckles> ออกมารับงานแล้วค่ะ
อืม เห็น
จังหวะที่ขึ้นไปร้องแล้วแฟนๆยังร้องตามยังจำเพลงของเราได้เป็นยังไง
ขนลุกขนลุก
เออ
ขนลุกแล้วร้องตามเต้นตามมันก็แบบมีความสุขอะค่ะเหมือนเราแบบมันก็พาเราย้อนกลับไปในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
แต่ว่าเรามากันแบบน้อยเนาะพอมาแยกเดี่ยวอีกแล้วแล้วก็แบบว่ามันก็ยังไม่ได้ไม่เต็มอิ่มมากขนาดนั้นเออ่
ใช จริงๆเหมือนแบบอยากจะขึ้นจะไปแจมกับคนอื่นอีก
คิดถึงเลยไหมคะแบบอยากขึ้นเวทีได้อีกบ่อย
เห็น
จริงๆก็ขึ้นเกือบทุกปีนะคะอย่างปีที่แล้วก็ได้แจมกับซาซ่าในคอนเสิร์ต Y2K ค่ะก็ถ้าปีหน้ามีอีกก็นึกถึงก็ยินดีเสมอ <chuckles>
แต่เห็นความตื่นเต้นของพี่พิมพ์ก็เยอะเหมือนกันดูในแบบว่ามีการวงการมูเราเป็นผู้นำสวดด้วย
นำสวดนำสวด <laughs> สวดผิด
เออ แล้วก็สวดผิดด้วย
ๆยังไงคะต้อง
<laughs> ก็
อาศัยมูสายมูด้วยเหรอ
ไม่สายมูแต่ว่าเราชอบเรียกกำลังใจ
อืม
อย่างช่วงนี้ก็จะอินกับหลวงปู่ศิลาก็
เออเออเนาะ
จำบทสวดหลวงปู่ศิลาแต่ก็คือเพิ่งจำใหม่ๆก็จำผิดจำถูก
ต่อ เป็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับเห็นว่าพอได้เห็นหน้าหลานของพี่ลูกพี่บัวด้วยโอ้โหเราจูบสนั่น
อุ้ยน่ารัก คือเหมือนแบบช่วงที่ห่างกันไปอะก็นานมากแล้วก็ไม่ได้เจอกันเลยอะไรเงี้ยมาเจออีกทีคือลูกบัวโตแล้วแล้วก็แบบน่ารักมากช่างพูดช่างคุยคุยสนุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบโอ้โฮแบบอิจฉาอยากมีเพื่อนคุยอย่างงี้บ้างอะ
อยากมี
เออแล้วถูกหลานตกเลยไหมครับเพราะเห็นลงมาเวทีก็จูบก่อนจะกลับบ้านก็จูบตอนซ้อม
ใช่ค่ะ คือเอ็นดูเอ็นดูในความช่างพูดช่างคุยของหลานน่ะค่ะ
อืม
รู้สึกว่าอยากจะมีเป็นของตัวเองเลยมั้ย
อืม ไม่มีโอกาสแล้ว <laughs>
พี่พิมดูถ้าทางเป็นคนรักเด็กมาก
ชอบเด็กมากคือคิดตั้งแต่เด็กๆว่าแบบอยากจะมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็
ด้วยสถานการณ์ของเรา
ไม่เป็นไรเล่นลูกเพื่อนไปก่อน
แอบเสียดายไหมคะว่าแบบเราไม่ได้ทำหน้าที่นั้นไม่ได้มีโอกาส
ตอนแรกๆก็มีนิดหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้รู้สึกสบายจังเลยเพราะว่าเห็นเพื่อนเลี้ยงลูกแล้วเครียดเหนื่อย <chuckles> รู้สึกว่าตัวเองแบบถูกต้องแล้วมา
เหนื่อย เออ
เออ
ทางนี้ถูกแล้ว
เราเน้น support ดีกว่า
ใช่เล่นเบื่อแล้วก็วางไว้ที่เดิม
<laughs> เออใช่ใช่ใช่
เหนื่อยเป็นเวลาไม่ต้องเหนื่อยตลอด
ใช่ ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าพอหลังจากจบคอนเสิร์ต feedback ก็ดีขนาดนี้แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีแบบว่าผู้ใหญ่หรืออะไรอย่างนี้ที่แบบว่าจองคิวอะไรอย่างนี้ไหมครับตอนนี้
ทับทาม
ก็ยังไม่มีนะคะก็ยังไม่มีแล้วที่สำคัญอย่างซาซ่าอย่างเงี้ยค่ะ
มียังครับ
รวมตัวยากเพราะว่าแก้วก็อยู่ที่อเมริกาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบ ติดต่อยากนิดหนึ่ง
แล้วพี่มดอี เนาะกับป๊อปเอ็กโจก็
ใช่อย่าง
อ่า
Pop Angel อะก็อาจจะด้วยความที่มีเพลงดังอาจจะไม่ได้มากเพลงเยอะมากฉะนั้นก็มันก็คือต้องขึ้นมาเป็น
ไม่
guest พิเศษแบบนี้แหละเหมาะแล้วค่ะ
อืม
ถามถึงล่าสุดที่หวานไปออกรายการแล้วเผยความลับซาซ่า
ว่า
ว่าก่อนที่จะมาเป็นพี่พิมพ์เป็นพิงกี้
อ๋อใช
เออ
ห่ลายคนเพิ่งรู้ว่าอ๋อ
เพิ่งรู้จาก
ตัวเสียบ <laughs>
อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนั้นอะไรยังไง
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆกว่าพิมจะรู้ก็คือพิมเข้ามาอยู่ในวงแล้วเพราะว่าเขาก็ไม่ได้แจ้งเราเพราะว่าเราก็มาคนสุดท้ายจริงๆอะค่ะวันนั้นแล้วก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงเลือกเราเพราะพิมนี่คือแบบ
อ๋อ
ไม่มีที่มาที่ไปเกี่ยวกับ วงการบันเทิงเลยอะไรเงี้ยไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การหลอกเออ
จับพลัดจับผลู
เออน้ำหวานก็ชมว่าวันที่พี่พิมมาเหมือนสวยลอยมาเลย
เออ
จริงเหรอ
เออจริง
ใช่ ก็คือเราเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว head หลักอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้น ตอนนั้นคือเป็นโตที่สุดแล้วก็เหมือน
ตัว center
เออ
ไว้ผมยาวได้และเรียน
อ่า
อ๋อ
มหาลัยแล้วเข้ากำลังเข้าปีหนึ่งใช่แต่ส่วนน้องๆเขายังผมสั้นอยู่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยเราเป็นพี่อะไรอย่างเงี้ย
ใส่ชุดนักศึกษาเดินเข้ามาตอนนั้น
เออ
ค่ะ
แล้วพอตอนหลังมารู้ว่าเอาเรามาเสียบแทนพิงกี้เป็นยังไงคะตอนนั้น
ก็แปลกใจอยู่แบบว่าน้องพิงกี้เขาโดนโยกมาอีกโปรเจกต์หนึ่ง
โปรเจกต์หนึ่ง
เออ
ค่ะก็ออกหลังจากซาซ่าสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ
แต่พอพานก็เหมือนกัน
อะไรนะคะ
พอพานก็เหมือนกันพิงกี้ที่
ใช่
เออ
<chuckles>
แต่ว่าพี่มีโอกาสได้คุยกับพิงกี้ไหมครับว่าอุ้ยเธอเกือบจะได้มาอยู่ซะ
รู้ไหมอะไร
ยัง
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยได้
พี่พิมเคยได้มีโอกาสไหม
รู้จักกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่เคยคุยแบบส่วนตัวแบบนี้แต่ก็คือเคยเหมือนแบบรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อ๋อ อืม ก็ถือว่าดีเนาะก็เป็นทำให้เราแบบอยู่ในวงการ
ขอบคุณค่ะน้องพิงกี้ <laughs>
เออไม่ใช่ตัวพี่พีมเองนั่นแหละความสามารถพี่พีมเองนั่นแหละที่จะ
อ๋อ โอ้ค่ะ
คือเป็นความลับที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนใช่ไหม
ไม่เคยบอกไม่ได้เคยพูดถึงมากกว่า
เออ
ค่ะ
เป็น30 ปี
แต่ว่าสมัยนั้นน่ะมันก็จะมีอย่างงี้แหละค่ะช่วงที่เป็นศิลปินฝึกหัดอะเขาก็จะโยกคนนั้น
โดนโยกใช่ไหม
เออ
คนนี้อะไรอย่างงี้ไปจนกว่าจะลงตัวอะค่ะ
อืม
พอน้องหวานพูดไปมีคนมาถามเยอะไหมคะว่าอ้าว
อืม เออมีคนมาถามเหมือนกันค่ะแล้วก็ตอบไปตามนี้
เออพี่พิมแล้ว
<laughs> ว่าพี่พิมไม่ค่อยรู้
เราไม่มีความลับอะไรที่ยังอยากจะเปิดเผยอีกไหมครับเพราะอยากรู้เหมือนกัน
ในวงอะเหรอ
ในวง
เออ
เยอะมาก
เพราะมันเหมือน
โอ้ย
เลย
ช่วงนี้มันเป็นเหมือน reunion ค่อนข้างจะเยอะอะเนอะ
คุยตรงนี้ไม่หมดต้องนั่ง
อ๋อเหรอ
ไม่หมดเออ
คุยกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะ <laughs>
อืม แต่ใจพี่ก็คิดถึงไหมครับที่อยากจะให้ซาซ่ากลับมารวมตัวกันอีกสักครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
คิดถึงอะคือหมายถึงว่าเรารวมตัวกันได้เสมออะมันไม่มีแบบมันสามารถดึงความบรรยากาศเก่าๆกลับมาได้เสมอแต่ถามว่าจะมีเพลงใหม่ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังยากนิดหนึ่งค่ะ
แล้วมีงานจ้างไหมพี่
โดยภาระหน้าที่
งานจ้างเนี่ยมีติดต่อมาตลอด
เพราะเดี๋ยวนี้เขา เออแบบว่าคนแบบว่าให้ไปจ้างตามโน้ตตามที่เขาเรียกว่าผับสถาน
เสียดายมากคือติดต่อแต่ก็ต้องบอกว่าต้องส่งตั๋วไปส่งเอาแก้วกลับมา
เนาะคุณแก้ว
เพราะว่าพอไม่ครบ3เนี่ยมันก็
จะไม่เป็นซาซา
ไม่ได้เหรอ
ใช่ผู้ว่าจ้างเขาก็อยากให้ครบทีมไงคะอืม
อ๋อเพราะเป็นบางคนแบบเนี้ยแบบไม่ครบอย่างเงี้ยเขาก็ยอมใจอ่อนมารับอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีโอกาสไหมอย่างพี่น้ำหวาน
ไปกับแหวนเอ้ยไปกับหวาน
กับพี่น้ำหวานกับพี่พิมพ์สองคนอะไรอย่างเงี้ย
คือเราอะได้แต่ลูกค้ามักจะไม่ยอม
อ๋อส่วนใหญ่เขาอยากให้เป็นสาม
<chuckles> ลูกค้าใช่ค่ะลูกค้ามักจะอยากได้3
อื
ค่ะ
อัปเดตหัวใจนิดนึงเป็นไงคะตอนนี้
โหโสดสนิทเลยเหงาเชีย
<laughs> โสดสนิททำแต่งานอย่างนี้เหรอพี่
สดเป็นเพื่อนกัน
ก็เหงาแต่ว่ามีความสุขมากเลยค่ะเหมือนแบบ
เออ
ไม่เคยโสดนานขนาดนี้แล้วก็เหมือนแบบหาความสุขได้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆนะเหมือนเพื่อนรอบข้างเนี่ยมีปัญหากับแฟนจุกจิกจุกจิกแต่เรากลายเป็น
พูดซะ
center ที่แบบเรา
เป็นศิลานีเหรอคะ
ศิลานี้ให้คำปรึกษาเหรอครับ
คือเป็น center ที่คอย เห็นไหมบอกแล้วให้เลิกไปเลย
อ๋อ
คอยปลอบแล้วก็คอย
<laughs> อยู่ หาเพื่อนโสด
ค่ะเพื่อนสดด้วยกัน
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยตอนนี้ก็เหมือนแบบติดน้องหมาด้วยมีน้องเลี้ยงน้องหมา
เหมือนมีสิ่งฮิวใจอื่นๆมาทดแทน
ใช่ค่ะมันเหงาแต่ว่ามันไม่มีความทุกข์เลยอืม
เราเป็นเพราะงานด้วยมันทำให้ความเรื่องความรักของพี่พิมมันดูไกลตัวไปด้วยแล้วยิ่งได้น้องหมามาช่วยทำให้แบบว่าแก้เหงาเราด้วยอะไรอย่างงี้ไหม
ก็ทุกอย่างพูดที่พูดมาประกอบกันหมดเลยค่ะด้วยความที่พอเราไม่ได้ขวนขวายหาอะแล้วเราก็ใช้ชีวิตของเราแบบสบายมากๆเลยแบบไม่มีอะไรต้องกดดันไม่มีอะไรเป็นทุกข์มันก็เลยเหมือนแบบมีความสุขอะค่ะ
เรามองภาพเราในอนาคตหลังจากนี้ว่าเราจะแบบตัวคนเดียวไหมหรือเราจะแบบมีเพื่อนคู่คิด
เป็นยังไง เออ
กลัวอยู่นะกลัวเหมือนกันที่จะต้องโดดเดี่ยวแต่ว่า ก็ต้องเริ่มค่อยๆวางแผนชีวิตค่ะถ้าหากว่าเราเลือกทางนี้เราต้องเริ่มแบบวางแผนชีวิต
เก็บเงินเท่าไหร่ฉันจะเลี้ยงตัวเองยังไง
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เห็นล่าสุดทำขายหมูกับทอดพี่ธง
ค่ะ <chuckles> ใช่
ไป
ฝากด้วยนะคะ
จับมือกันได้ยังไง
โอ้โฮคือพยายามจะจริงๆก็สนิทกันอยู่แล้วอะนะคะทีนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงที่ มันมีประวัติคือหมูทอดอันนี้มันเป็นหมูทอดที่พี่ธงเขาแบบเคยซื้อมาฝากพิมพ์นี่คุยได้ยาวๆเลยเหรอ
ได้เลยค่ะ
ได้
ได้เมื่อแบบ 20 ปีที่แล้วนั่งคุยเลยไหม
พี่พิมมาแหละตัวพี่พิมมาแหละ
<chuckles> แล้วทีนี้เนี่ยเหมือนแบบอร่อยมากแล้วก็ติดใจแล้วอยู่ดีๆที่ผ่านมาไม่นานเขาก็ซื้อมาฝากเราอีกเราก็บอกอุ๊ยมันยังอร่อยเหมือนเดิมเลยไปหาขอซื้อสูตรเขามาให้พิมพ์หน่อยเขา20ปีที่แล้วเขาไม่ขายแต่ว่าล่าเขาเพิ่งขายมาให้ก็เลยแบบ
อันนี้พี่ธงไป
เราทำกันเถอะ
คุยให้หรือว่าพี่พิมไปคุยเองให้เขาไปเกริ่นให้ก่อน
พี่ธงไปคุยให้แล้วพี่พิมพ์ก็ตามไปขอเขาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยเป็นหุ้นกันสองคนทำธุรกิจด้วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคู่หูเหนียวหมูอร่อยมากฝากด้วยนะคะ
ทำทันไหมครับกระแสตอบรับมันค่อนข้างดีเหมือนกันนะคนก็อยากทานอะไรอย่างเงี้ยเพราะช่วงนี้เนาะ
ดี ก็
ออนไลน์ก็
พร้อมผลิตเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้ชิม
แบบกลางเตา กระทะ
ถูกต้องแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงอาจจะแบบไปโผล่ที่บรรทัดทองหน้าร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อ
อ๋อไปวางฟาร์มขายตรง
โอ้โห
ไปฝาก
นั้น
เขาเรียกว่าเอาธุรกิจเพื่อนคือคุยกันเลยสานสัมพันธ์เลย
ขาย ขอฝากขายแล้วก็ใช้ครัวเขาอะไรเขาให้เรียบร้อยให้คุ้มเอาให้คุ้ม
เออ
เรียกว่าแบบว่าตอนนี้รับบทแม่ค้าด้วย
ก็เป็นสิ่งที่ชอบมากกว่าค่ะไม่ค่อยมีเวลาเพราะตอนนี้ก็ถ่ายละครด้วยก็พยายามให้มันลงตัวเพราะว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรวุ่นวายมาก
ผู้จัดก็ทำแล้ว
ค่ะ
นักร้องก็ทำแล้ว
แม่ค้าก็เป็นแล้ว
แม่ค้าก็เป็นแล้วเหลืออยากทำอะไรอีกครับในวงการบันเทิง
เอาเลยค่ะ
เหลือเป็นแม่ของลูกเนี่ยยังไม่ได้เลยเนี่ย
แต่ว่าเปิดรับใช่ไหมพี่บอกเลยตอนนี้เร็วเผื่อคนแบบ
เปิดรับเสมอค่ะ
เออ
คิดแบบอ่ะถ้าเราอาจจะมีเองไม่ได้แบบคิดจะแบบ
ไม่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 จริงๆเคยถามคุณแม่ว่าคุณแม่อยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่บอกว่าอย่าเลยเพราะว่ามันไม่น่าดีทั้งกับเราและกับตัวเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขากลัวจะส่งผล
การจะรับใครมาเลี้ยงสักชีวิตหนึ่งเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยอ่ะไปเล่นกับลูก
ดีกว่า
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะคะคิดถึงนะคะคิดถึงนะคะ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ